สองคันนี้ ใคร แรงกว่ากันครับ 3 2 1 ไป สวัสดีครับพบกับช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวแห่งกระจังหน้าก็รู้ครับบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดครับด้านบนนะฮะ เห็นไหมเอ่ย อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักทั้งสองคันนี้ครับ AT 6610ด้านซ้ายมือของผม แล้วก็ด้านขวามือของผมเป็นรุ่น New Holland TB 100 ครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมรู้จัก รถ2รุ่นนี้กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบความคล้ายและข้อแตกต่าง ระหว่างรถ AT 6610 และ TB 100 นะครับ ก่อนอื่นเลยดูก่อนครับ ล้อเล็กๆด้านหน้าก็คือเป็นเพลาเดียวนะครับไม่ใช่2เพลานะฮะ คันนี้ ดูคันหน้ามันจะไม่เหมือนกัน มาดูคันหน้าตรงนี้ นี่ดูด้านนี้ฮะ มันมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกันฮะ อันนี้จะเป็นร้อยแบบนี้ฮะ TB 100แต่ว่า AT จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ มาดู AT กันครับ อันนี้จะเป็นคันหน้าเขาเรียกว่าจับ ด้านล่าง ประกบกับคางหมูครับ อันนี้ AT 100ครับ แต่เครื่องนี้มีความคล้ายกันมากเลยนี่เครื่อง AT 610นะไม่ใช่6610นะเป็น AT 6610นะครับ เครื่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด90แรงม้าอันนี้เป็นเครื่อง Power Star นะครับเครื่อง Power Star จะเป็นลอนๆแบบนี้แล้วก็จะเป็นปั๊มเฮดนะครับ ปั๊มเฮดข้างหน้าไม่พอและไอ้ท่อไอดีก็จะเป็นแบบนี้ครับไม่เหมือนกับรุ่น10นะฮะมันจะไม่กลม อันนี้จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกับรุ่น40หรือ 6610X นั่นเอง อันนี้มี90แรงม้า เดี๋ยวไปดู TB กัน TB 100ให้ทายกี่แรงม้าครับท่านผู้ชม น่าจะเดาออกกันนะครับว่ามีกี่แรงม้าครับ TB 100มี100แรงม้านั่นเองครับ100แรงม้าเครื่องมาดูครับเครื่องเป็นเครื่อง Power Star เหมือนกันเป็นหลอดๆแบบนี้นะฮะ ปั๊มเฮดเหมือนกันนี่ปั๊มเฮดเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ เนี่ยแต่เป็นปั๊มเฮดไลน์นะอันเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นปั๊มเฮดเรียบนะฮะอันนี้ปั๊มเฮดไลน์นะรุ่นจะใหม่กว่าแล้วก็จะแรงกว่านะฮะ อันนี้เป็นเครื่อง Power Star นะครับแต่ท่อ ID ก็จะเหมือนรุ่น 40 ฮะอันนี้ ผมว่าเปิดฝากระโปรงให้ดูน่าจะง่ายกว่าฮะเดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ นี่ฮะมาดูด้านนี้ เอาใหม่ฮะดูใหม่ฮะ นี่ฮะปั๊ม headline ท่อดีก็เหมือนกันเป็นริมเหลี่ยมฮะ เครื่อง Power Star เหมือนกัน อันนี้เป็นกองแห้งนะฮะกองแห้ง2ชั้นนะครับ กองแห้ง100แรงม้าครับคันนี้เครื่อง Power Star ซึ่งแรงกว่าตัว 6640 6610S หรือ AT 6610นะฮะ แรงกว่า10แรงม้าครับเพราะว่าคันนี้มีทั้งหมด100แรงม้าครับ TB 100อันนี้เป็นรถเก่านอกเช็คทั้งคันครับไอ้มีกองแห้งนี่มีกองเปียกไปด้วยครับ มาดูตอน เครื่องเสร็จแล้วมาดูเกียร์ครับว่าเกียร์มันเป็นเกียร์อะไร เกียร์ยอดฮิตของประเทศไทยครับ รถไถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ก็รู้จักกันครับเกียร์ยอดฮิตของประเทศไทย เกียร์อะไรท่านผู้ชมก็รู้แล้วเกียร์กลางครับคือเกียร์ที่มันอยู่ระหว่างขานั่นเอง เรียกว่าเกียร์8x2 หรือว่าเกียร์ constant match ในภาษาอังกฤษนะฮะ มาดูด้านขวามือของเรา เกียร์อะไรครับ TB 100 เกียร์กลางเหมือนกันครับยอดฮิตเหมือนกันอะไรจะใช้คล้ายๆกันเพราะว่าเกียร์มันจะเหมือนกับรุ่น 40 นั่นเองครับ แต่โฉมเนี่ยมันต่างกันดูที่โฉมนะอันนี้จะเป็นเขาเรียกหัวแตงโม 610 แต่ TB 100 จะคล้ายเป็นหัวจรวด โฉมจะแตกต่างกัน ซึ่งทำให้ถังน้ำมันจะอยู่คนละตำแหน่ง อันนี้จะเหมือนกับรุ่น 610 หรือ 610S ถังน้ำมันจะอยู่ใต้พวงมาลัยเนี่ยถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่า TB 100 เนี่ยถังน้ำมันมันอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ เติมก็เติมตรงนี้ฮะนี่มาดูใกล้ๆ ถังน้ำมันเติมตรงนี้ฮะนี่ฮะนี่ถังน้ำมันฮะ ผมสังเกตได้ว่าเฮ้ย คันนี้แบตเตอรี่มันอยู่ตรงนี้มีฐานแบตเตอรี่ด้วย เมื่อกี้เราไปดูคร่าวๆแล้วว่า TB 100 เนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ดูกันครับ เฮ้ยแบตเตอรี่มันหายไปไหนแบตเตอรี่มันไปไหน อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ ซ่อนอยู่ฮะอยู่ในนี้ฮะ นี่ แบตเตอรี่อยู่ในนี้ครับ นี่เป็นโฉมที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนมาถึงช่วงท้ายครับท้ายของรุ่น TB 100 ก็ AT 610คันนู้นครับ ท้ายเนี่ย รุ่นนี้จะเป็นท้ายใหญ่จะสังเกตได้ง่ายว่ากองไฮดรอลิก ไม่เห็นละกองไฮดรอลิกอยู่อย่างนี้เนี่ย จะเป็นลูกใหญ่ฮะเนี่ยดูมือผมอะ ถ้ารุ่น10จะเป็นลูกเล็กอะอันนี้จะเหมือนกับรุ่น40นะครับ มาดูด้านหลังได้ มันจะเป็นท้าย Ford ท้าย Ford หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่ง AT 6610 ก็เป็นท้าย Ford เช่นเดียวกัน AT 6610ท้าย Ford เช่นเดียวกัน และก็คำว่ากองไฮดรอลิกดูไหมครับว่าใหญ่ไหม กองไฮดรอลิกก็ลูกใหญ่เช่นเดียวกัน ดูมือผมอะเนี่ย ใหญ่เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นรุ่นสูงกองไฮดรอลิกจะเล็กกว่านี้ครับ แล้วก็ เวลาปั๊มพวงมาลัย power นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ hydrostatic ทั้งคู่ คือพวงมาลัยจะเบา แต่ว่าปั๊มพวงมาลัย power มันจะไม่มีอยู่ด้านซ้ายของเครื่อง ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น 10นะปั๊มพวงมาลัย power มันจะอยู่ตรงนี้ แต่อันเนี้ยมันไม่มีนะ เพราะว่าปั๊มพวงมาลัย power มันอยู่ในกองขาว หรือปั๊มขาวนั่นเอง ปั๊มขาวในลูกใหญ่อยู่แล้ว คันนี้ก็จะไม่มีครับ มาดูกันได้ฮะ เพราะปั๊มพวงมาลัย power มันรวมอยู่ในตัว ของ ปั๊มขาวแล้วนั่นเองนี่ครับเห็นไหมครับ มันไม่มีปกติมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็ไม่มีครับ นี่คือข้อแตกต่างและความคล้ายระหว่างรุ่น AT 6610 และ TB 100 สรุปง่ายๆกันนะครับ AT 6610 ไม่เหมือนกับรุ่น 6610 ครับ จะคล้ายๆกับรุ่น 6610S และ 6640 ด้วยความว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Power Star เหมือนกับรุ่น 40 หรือ 6640 นั่นเอง และก็เกียร์และท้ายเนี่ยเหมือนกับรุ่น 40 นะครับ เพราะอะไหล่ใช้เหมือนกัน แล้วก็ส่วน TB 100 ก็จะเป็นเครื่อง 40 เหมือนกัน เครื่อง Power Star นะครับ จะคล้ายๆรุ่น 40 เหมือนกัน จะอะไรก็ใช้คล้ายๆกัน แต่ว่าคันนี้จะแรงกว่าเพราะมี 100 แรงม้า แล้วก็เกียร์กับท้ายเนี่ยก็จะเหมือนรุ่น 40 นะอะไหล่ก็จะใช้คล้ายๆกันนั่นเอง แต่ว่าโฉมเนี่ยมันไม่เหมือนกันเฉยๆครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง AT 6610 และ TB 100 ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่า 2 คันนี้ ใคร แรงกว่ากันครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ นี่ครับ TB 100 กับ AT 610 เครื่อง Power Star ทั้งคู่ฮะ นี่ฮะ ไหน TB ลอง ข่มคู่ศัตรู AT 100 ดูหน่อยครับ นี่ฮะ โอ้ไม่รู้เลยคันไหนแรงกว่าครับคันนี้เดี๋ยวไปตั้งหลักกันก่อนครับ นี่ครับ TB 100นี่ครับไปแล้วฮะ AT 100กับ TB 100ครับ นี่ฮะโอ้โหแรงกันทั้งคู่ครับสองคันนี้ AT 610มี90แรงม้าครับแล้วก็ TB 100มีทั้งหมด100แรงม้านะฮะ ตั้งหลักกันนะครับ พร้อมกันไหมครับพร้อมยัง3 2 1ไป ไปนะครับ ไป AT ไปก่อนแล้วครับ AT TB 100ไปแล้วเขาแต่ขอได้เปรียบอย่างหนึ่งคือแรงมาเยอะกว่าแล้วห่างไม่มีด้วยครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องไปก่อนครับนี่ครับ TB 100 100 แรงม้าแล้วก็ AT 610 90 แรงม้าครับท่านผู้ชม ไปครับแรงไหมครับสองคันนี้ สองคันนี้นะครับ TB 100ครับ โอ้ยดีฟกันให้ดูเลยฮะแรงจริงๆ อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมแรงไหมครับ AT 610 และก็ TB 100 ครับ เครื่อง Power Star ทั้งคู่ครับ แต่ว่า TB 100 มี 100 แรงม้า แล้วก็ AT 610 มี 90 แรงม้าครับ เกียร์กลางและท้ายใหญ่ทั้งคู่ครับ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับ เป็นไงครับ AT 6610 และ TB 100 ร้อนแรงร้อนแรงเหมือนแดดกับตอนนี้ครับดูเหงื่อผมครับโอ้โหร้อนมากเลย แต่ผมว่าสู้ความร้อนแรงกับ AT 610 และ TB 100ไหมครับ แรงกว่าเยอะ ร้อนแรงกว่าเยอะครับ ร้อนแรงกว่าผมแน่นอนครับ ถ้าใครคิดว่าผมร้อนแรงกว่าก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียว แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยครับ กดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อที่จะทำคลิปเพิ่มเติม ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ฝากด้วยนะครับ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ปสวัสดีครับ
อากาศร้อนอะแป๊บเดียวอะน้ำแข็งก็ละลาย แต่ ID Line ก็ยังคงอยู่ไว้นะคะ รู้หรือยังคะช.ด่านช้างมีลายสติกเกอร์ไว้อยู่นะคะ ไอหนุ่มรถไถค่ะตามชื่อนี้ได้นะคะ หรือว่าตาม QR code ที่ทิ้งไว้ให้ก็ได้นะคะ หรืออีกอันหนึ่งถ้ายังสแกนไม่ได้ตามด้านล่างได้นะคะ เราทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ทีเดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ